ทำแฟนคลับใจหายหลังจากคู่จิ้นมาเป็นคู่จริงอย่างแน็กชาลี และติ๊กต็อกเกอร์สาวเกาหลีจีกามินเปิดตัวมาได้สักพัก ล่าสุดแน็กชาลีก็ประกาศแยกย้ายกลางไลฟ์ค่ะ หลังจากนี้จะไม่ยอมออกมารับผิดแทน ย้ำตัวเองทำดีที่สุดแล้วสุดค่ะหนุ่มก้อง
โดยล่าสุด
ห้วยไร่อีกหนึ่งพี่ชายคนสนิทของแน็กชาลี ก็ได้ออกมาพูดประเด็นดังกล่าว
ถึง
โดยมีใจความว่าที่แน็กชาลีจะต้องออกมาพูดแบบนี้ก็เพราะแฟนคลับไปปั่นไปกดดันไปทำร้ายจิตใจชาลี คนรอบข้างของชาลี ครอบครัวชาลีไม่ใช่หรอ แน็กชาลีจึงต้องออกมาพูดให้หายสงสัยก้อง
โดย
ห้วยไร่ยังได้บอกว่าได้นัดแน็กชาลีทานข้าว พร้อมกอดน้องชายคนนี้เสมอ
นอกจาก
จากนี้ก้อง ห้วยไร่ยังพูดถึงประเด็นที่ตอนนี้ได้มาดูแลงานของจินรถแห่ค่ะ อีกหนึ่งติ๊กต็อกเกอร์ชาวเกาหลีซึ่งเป็นเด็กปั้นของแน็กชาลีค่ะโดยก้อง ห้วยไร่ก็ได้โพสต์ข้อความไว้ด้วยว่าจินรถแห่ ต่อไปใครสนใจจะมาจ้างงานน้อง สามารถติดต่อมาทางบริษัทผมได้เลยครับ ขอบคุณชาลีที่มอบน้องให้ทางผมดูแล พร้อมพูดในไลฟ์อีกว่า ผมจะดูแลงานให้แค่จินรถแห่กับไซตามะเท่านั้น
ใครจะว่ายังไงน้องผมผมก็ต้องกอดรัดน้องผม เรื่องส่วนตัวของมันก็เป็นเรื่องของมันไม่ใช่เรื่องของผม แต่ที่เป็นของผมคือมันเป็นน้องผมแค่นั้นเอง ผมก็ต้องรับผิดชอบในส่วนของความเป็นน้องผม พวกผมนัดกันกินข้าวแล้วนะครับเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวน้องก็เล่าผมฟังเหมือนเดิมแหละแต่ผมก็เก็บไว้ ในใจผมนี่แหละ เพราะแฟนคลับบางคนแม่งก็ สันดานหมานะครับ ไม่ใช่แฟนคลับที่แท้จริงนะครับแค่อยาก มาเกาะเอากระแสแล้วก็ไปทำร้ายจิตใจน้องผมนะครับ พวกนี้ต้อง ไม่ให้ค่ามันเด็ดขาดนะครับใครก็ได้ในประเทศไทยครับ ถ้าคิดว่าจะมาดราม่าหรือว่าพวกแฟนคลับส้นตีนนะที่แบบว่าชอบแบบว่าไปปั่นบักบักแน็ก เหมือนไม่ใช่แฟนคลับหรอกจริงๆก็แค่พวกหากินกับ กระแสดาราพวกนี้นะครับมึงเจอกูเบิร์ดอะพวกสันดานนี่ เดี๋ยวที่หน้านัดกันไปกินข้าว กับแน็ก ไปกอดน้อง ผิดถูกก็เป็นเรื่องของมันครับไม่ใช่เรื่องของกูครับ เรื่องของแน็กนะครับ ก็โอเคละเดี๋ยวพวกผมผมจัดการกันเองนะครับไม่ต้องมาบอกมาสอนกูนะครับเพราะว่าคนส่วนมากที่มาบอกกูเนี่ยเกิดที่หลังหมอยกูทั้งนั้นนะครับ แล้วก็หนังของจินนะครับก็มีแน่นอน แต่หลังจากนี้ผมต้องคุยกับน้องใน part ของการทำงานนะครับเพื่อพัฒนาให้น้องแต่ก็ต้องอยู่ที่น้องนะครับเราจะไม่บังคับจนว่าเขาไม่มีความสุข เขาไม่มีความสุขนะครับผมเปิดแค่สองคนนะ ใจผมเปิดแค่สองคนนะครับเพื่อนๆไม่ต้องแนะนำคนอื่นมานะ ใจผมเปิดให้สองคนใจผมนะครับต่าง น้องนะครับโอเข้มกับจินได้อยู่แล้วครับพวกนี้เขาเป็นเพื่อนรักกันนะครับ ก็มีน้องจินกับน้องไซตามะเท่านั้นนะครับ คนอื่นถึงจะเป็นน้องเป็นเพื่อนของน้อง ผมก็ ไม่ไม่ยังไม่วางใจนะครับ ผมยังไม่แบบว่ารู้สึกว่าต้องไป support นะครับ ผม support ได้แค่สองคนไซตามะนี่ได้ใจผมแล้วนะครับ คนหนึ่งก็เป็นน้องรักคนหนึ่งนะครับเขาก็มาทำอันนี้ของเขา แล้วก็จินเท่านั้นนะครับ คือไม่ไม่เอาแบบว่าถึงจะเป็นเพื่อนเขาอะไรเขาก็ให้เป็นเพื่อนของน้องไปนะครับ ผมไม่ก้าวก่ายนะครับ เพราะว่าเราเปิดใจ เราเปิดใจให้น้องของเราแค่เท่านั้นนะครับ ซึ่งซึ่งก็ไม่อยากให้พี่มาพี่ๆมาพยายามมากดดันให้ผมว่าเพิ่ม
Uh, Charlie brother. Uh, he's a uh, really he's changed my life. Charlie, he's changed my life, and yeah. Uh, and yeah, just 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 Gong brother, really ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ uh, and then everybody, everyone, thank you so much, really. Uh, uh, and I'm ready for Susu. You know, everyone, I'm ready for Susu. And uh, yeah. 아, 그 껑 형님이랑 이제 같이 일하게 돼가지고 어, 어 그것 때문에. Really, I love Thailand people because change my life. Thailand person change my life. M V P, Charlie, and then really I happy to meet Bess, Bess, and uh, really ขอบคุณครับ and I'm really happy to happy today, everyone. And the Gong brother message me, say, brother say, Jin, you work with me? And uh, Charlie say, Charlie say, so sorry, Jin, working visa and didn't, but I wanna work with, I wanna work with you, Charlie say, and Bess say too. But yeah, but it's okay. It's okay. Gong brother, Charlie brother, my brother, my กางเกงใน กางเกงใน brother. Really, I'm really, uh, yeah.
ถึงแม้ชาลีกับพี่ถั่วลิสงจะช่วยผม แต่ทุกอย่างก็เป็นไปได้เพราะ เอส ซี และคนที่ชอบผมครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับ
어, ทุกคน one more time. ขอบคุณครับ ขอบคุณครับทุกคน ขอบคุณครับ Really ขอบคุณครับ
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ